สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขั้นตอน ขั้นตอน ขั้นตอน
ตัสสะภะคะวะ
สุดท้ายที่เอา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัฐิ มาไว้ตรงนี้เขาจะมีอาจารย์ทำพิธี นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีอาจารย์ทำพิธีอย่างนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้
พุทธังสรณังคัจฉา
เขาเขาจะมีอาจารย์ทำพิธีอย่างนี้
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อืม
ติสรณคมานังนิธิตัง
มามันติดพระ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เช้าก็ไปบิณฑบาตกับพระทุกเช้า
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ
อันนี้เขา ทำพิธีที่จะเอา
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ทำพิธีที่จะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ
เอากระดูกไว้ในเจดีย์ค่ะ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขาติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติตาธัมมาอนะ